สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา พาเที่ยวบ้านเต่ากันบ้านเต่า
อ่าหมู่บ้านเต่ากันใช่ไหมคะอุ้ยนี่ป้ายหมู่บ้านเต่านะครับ จังหวัดขอนแก่นอำเภอมัญจาคีรีนะครับอ่าไปกราบไปกราบศาลปู่เต่าก่อนนะครับอากราบนะครับ อ่าไหว้สวยๆนะคะไหว้สวยๆขอพรนะคะ อ่าไหว้สวยๆขอพรนะคะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ไปลูกงั้นเราไปดูข้างในกันเลยโอเคไหมคะ
จะไปหาเต่ากัน
อ่าไปหาเต่าตัวจริงกันอ่าเดินกันไปเลยลูก ใช่เดินเข้าไปเดินเข้าไปครับ จะเจอไหมนี่ ตรงนี้นะครับเป็นสวนเต่าเค้กนะครับ อ่าเราจะเข้าไปหาเต่ากันอ่าค่อยๆเดินนะครับ อ่าค่อยๆเดินเดินขึ้นบันไดไปเลยขึ้นสะพานไปลูก อ่าสะพานสวยมากเลยอ่าเดินขึ้นไปลูกอ่ะ เปต้าไปลูก เปต้าไปตื่นเต้นไหมคะ เจอไหมฟอร์จูน นู่นนู่นนู่นพ่อเจอแล้วอยู่ตรงนู้นใช่ไหม นู่นอยู่ตรงนู้นเห็นพี่เต่าแล้ว มาดูมาดูมาดูตรงนี้มีไหม อ๋อตรงนี้เป็นเหมือนเป็นคอกมีแต่อาหาร อยู่ไหนนะ ไหนตรงไหน
นี่สามสามตัวเลย
กี่ตัวคะ
สาม
ว้าวน่ารักไหมคะ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมลูก ว้าวเอาน้องๆดูใกล้ๆนะครับ อ่าเต่าสามตัวเลยโอ้ตัวใหญ่จังเลย สวยไหมครับ
เมื่อกี้หนูเห็นมันขยับด้วย
อ๋อเห็นพี่เต่าขยับด้วยเหรอคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ไหนไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
มันขยับอ่ะ
โอ้สามตัวเลยมีอีกไหม ไหนดูซิมีในน้ำอ่ามาเดินมาเดินระวังมดแดงนะคะไป
มดแดง
ไหนมีอีก เออ เออ มดมดมดอ่ะ อ่ะไปลูกป่ะ
กระโดด
อ่ะอ่ะเดิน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  มีอีกไหมช่วยกันมองหาพี่เต่าหน่อยสิลูกมีไหมครับ ฝั่งนั้นมีไหมอ่าเพื่อนๆช่วยหาหน่อยมีไหม โอ้มีสามตัวเลยนะเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวต้องเจออีกแน่ๆเลย ไหนคะ ไหนคะ
นู่น
อ๋อ อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น เจอแล้ว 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 โอ้ ตรงนู้นไกลหน่อย นี่ เดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ
ไหน
อ๋อ มีหนึ่งตัวจริงๆด้วยครับ อ๋อ พี่เฟียสตาดีมากเลย อ่ะ ตรงนู้นค่ะลูก ตรงที่เราเดินขึ้นมา ไหนมีอีกไหม ตรงนี้มีไหมคะ มีอีกไหมคะ โอ้ยมีเขาให้แตงโม แล้วก็ให้ผลไม้ให้ อ่า มะละกอให้เต่ากินนะครับ ที่ตรงนี้ เขาจะเป็นเต่าบกนะครับ เต่าบกคือจะไม่อยู่ในน้ำนะครับ จะอยู่บนบกนะครับ เจอไหม เจออีกไหม ใช่ครับ เต่าทะเลก็จะอยู่ในน้ำทะเลใช่ไหมลูก ตื่นเต้นไหมคะ โอ้ฟอร์จูนเดินดีๆลูก ตื่นเต้นไหมคะฟอร์จูน หันหน้ามาหน่อย ตื่นเต้นไหมคะ มีอีกไหมดูสิ อ๋อ ตรงนี้ไม่มีแล้ว มาดูตรงนี้มา อู้ อันนี้เป็นศาลปู่เต่าตัวใหญ่อีกแล้ว เอามากราบก่อนครับ มากราบก่อนมา ว้าว ใหญ่มากเลย ใหญ่ไหมครับ ข้างหลังเต่าใหญ่ไหมครับ อ๋อ ไหว้หรือยังครับ ไหว้หรือยัง โอเค อู้ ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าเด็ก กินเด็กได้เลยนะเนี่ย อู้ โอ้ เต่าใหญ่มากเลย โอ้ นี่พ่น พ่นไฟได้ด้วยไหมเนี่ย อ๋อ พ่นน้ำ พ่นน้ำ พ่นน้ำไงลูก พ่นน้ำ โอ้ ใหญ่มากเลย เจอไหมลูก เจอไหม อ่า นี่ก็ศาลปู่เต่าอีกแล้วเนี่ย ไหว้หรือยังคะ ไหว้ก่อน อืม อ๋อ มีรูปเต่าด้วย ตรงนี้ต้องมีเยอะแน่เลย ต้องไปดูทางนู้นลูก
ไหนอะแม่
อ่ะ ทางนี้ ทางนี้ นี่มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ อุ้ย อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมนะ อันนั้นเป็นรูปปั้นใช่ไหม <laughs> มาทางนี้มา
ดูก่อนว่าใช่ตัว
นี่มีบ่ออนุบาลเต่าด้วยนะ นี่มีบ่อ บ่ออนุบาลเต่าด้วยนะ ตรงเนี้ย มาดูสิลูก มีเต่าตัวเล็กหรือเปล่า ว้าว ทุกคน เรา เราเจอไข่เต่าด้วย ว้าว เราเจอไข่เต่าด้วย โอ้ นี่ไข่เต่าจริงๆเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้ไหนเจอมีลูกเต่าไหมลูกอุ้ย นี่ไงมีลูกเต่าหนึ่งตัว
อุ้ยเจอแล้ว
เออแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นอ๋อเป็นตัวตัวโตอยู่ อันนี้เป็นลูกเต่าอืมน่ารักจังเลย มีอีกไหมคะมีอีกไหม หลบอยู่ตรงไหนอีกไหมหูเราเจอไข่เต่า
ตรงนี้ไง
อ๋อมีตรงนี้อีก
อุ้ย อุ้ยตัวออก พ่อมันเห็นอยู่ในบ้านนะ ตัวออกข้างนอกอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็
อุ้ยมัน
โอ้ลูกเต่าลูกเต่าน่ารักจังเลย
มันขยับด้วยมันขยับหัวด้วยเราอยากรู้ว่าจับได้ไหม
อืม จับไม่ได้หรอกลูกให้เขาอยู่ธรรมชาตินะครับ
เนี่ยมันขยับหัว
อ๋อนี่นี่ตรงนี้มีไหมมีไหมคะ อ๋อ อยู่กรงเต่าเพชร อ่าใช่ครับ ไหนคะ โอ้นั่นตัวใหญ่เลยอยู่เขาเขาหลบแดดอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อเจอแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้
นานาน่ะ
โอ้ไหนไหนไหนชี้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 พ่อดูสิ
สามตัว
โอ้สามตัวเลยเหรอโอ้เป็นรุ่นพ่อแม่เต่าเลยใช่ไหมครับ อ๋อเห็นไหมครับเป็นรุ่นพ่อแม่เต่าเลยนะ
เจ็ดตัว
โอ้ตรงนั้นเยอะเลยใช่ไหมลูก
ปลาเหรอ
ใช่ครับตรงนู้นอนุบาลลูกเต่า นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย เนี่ยตรงนี้เขานอนอยู่ตรงนี้เขานอนอยู่
โอ้โหไม่เห็นกระดอง
กระดอง โอ้ยทางนู้นเยอะเลยนู่นเห็นไหม
พ่อมันเห็นมันแอบอยู่ในนั้น
อ่าตรงนั้นเขาแอบเขาแอบเขาแอบ
หนู
โอ้นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นเยอะเลยเห็นไหมลูก น่ะตรงนั้นน่ะเห็นไหมโอ้เต็มเลย
มาดูในกล้อง
กล้องก็ไม่ค่อยเห็นลูกต้องต้องดูธรรมดา
เจ็ดตัวจริงด้วย
ครับตรงนั้นเยอะเลยลูก ไปดูใกล้ๆสิไปดูใกล้ๆตรงเจ็ดตัวสิ นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆตรงนี้มีไหม
เอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ก็มี
โอ้หมู่บ้านเต่ามีเต่าเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้
โอ้โห
ว้าวตรงนี้เยอะมาก โอ้ตรงนี้เขาหลบกันอยู่ตรงนี้ไหนมายืนถ่ายรูปหน่อยสิคะ อาหารหันหน้ามาทีละคนทีละคนมา หันหน้ามาก่อน อ่ะถอยหลังไปอาหารหน้ามา
ตัวใหญ่ด้วย
ฟอร์ดอย่าเพิ่งลูกให้พ่อจูนถ่ายรูปก่อน
เจ็ดสอง
อ่าเอาแขนลงเอาแขนลงได้ไหมคะ
ไม่ ต่าใหญ่ด้วย
อืม ดีมากเลยค่ะ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อ๋อน่ารักไหมคะ อู้เต่าน่ารักมากเลย เราต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ เต่า ไว้ให้ ให้คนรุ่นหลังได้ดูใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
โอ้ตรงนี้ใกล้ๆเลยเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากเลย
สองสามสี่
ลองนับลองนับสิครับ
ห้า
ว้าว ดีมากเลย สนุกไหมครับ อืม <laughs> พี่ฟอร์ดตกใจอะไรลูก
ตกใจประตูไอ้ตกใจเป็นตาแล้วก็เห็นเต่า
โอ้ยตัวใหญ่จังเลย สวยไหมครับ สวยไหม
เฉย
เคยเห็นใกล้ๆแบบนี้ไหมชอบไหมครับ
มือมันขยับด้วย
อ๋อ ขา ขาเขาลูก
รองเท้าหลุดเลย
อ๋อ
อะไรพี่ตาทำผลพี่ก้า
เอาอันนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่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 
อ๋อ อันนี้เป็นรูปปั้นเหรอครับ
ไม่ทำไมเหมือนมีเต่าตัวหนึ่งอะ
ไหนเราไปดูอนุบาลเต่ากันอีกรอบนึงแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะอยากรู้มันมีเต่าเองอยู่
โอ้นี่อนุบาลเต่ามีไข่เต่าด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีเต่าตัวเล็กด้วยนะครับ นี่มีเต่าตัวเล็ก เต่าตัวเล็กมีอีกไหมครับ
ในของหนู
ตัวนั้นก็ตัวเล็กอยู่ แต่ว่าเริ่มโตแล้ว อ๋อ ไหนลูกไหน อ๋อ ตรงนี้เป็นกระดองเต่าที่เขาตายแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ อืม มีไข่เต่า ใครๆไม่เคยเห็นไข่เต่าดูไข่เต่าไว้นะครับ มีไข่เต่านะครับน้องๆ
ใครเต่าใจใหญ่
นี่เขาจะมีน้ำให้ด้วย มีอาหารให้ด้วย
พ่อค้ามันเห็นมัน
มีข้างในอีกนะ เพื่อนๆเจอไหมครับ มองเห็นไหม จะมืดหน่อย อ่า ตรงนั้นจะมีตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวหนึ่ง
ใครตาดีก็เห็น
อ่า แล้วก็อันนี้เห็นชัดเลย
นั้น
อ๋อ อยู่ข้างในนั้นเหรอครับ อ๋อ ชี้ให้เพื่อนๆดูไหนไหนไหนเพื่อนๆดูหน่อย เจอหรือเปล่า
ข้างล่างเลย
ว้าว เจอแล้ว โอ้ มีเยอะแยะเลยตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้ ตัวใหญ่จังเลยนี่ก็ใช่ อ๋อ ไม่ใช่หรือเปล่า
โอ้ยมดแดง
อ๋อ โอเค อ่า วันนี้เราดูเต่าได้อะไรบ้างครับ จะเห็นเต่าเยอะไหม
เห็นเต่าเยอะเลยเยอะเลยสิบกว่าตัว
อ๋อ ครับ เราต้องอนุรักษ์ไว้ใช่ไหมครับ ครับโอเค
ส่วนเต่าที่ตายไปแล้วก็เห็นอยู่ตรงนู้น
ครับ วันนี้เราก็บอกเพื่อนๆหน่อย เราจะลากันแล้ว
บายบาย
กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียสต้า ฟอร์จูน พี่ฟอร์ดด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะ
โอเค bye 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 ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปจระเข้ต่อนะ
bye bye ครับ